สวัสดีค่ะสาวๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ unpack แกะลองเหมือนเดิมนะคะ พอมาช่วงกลางเดือนนะคะ ก็กระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้งกันบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เลยจะมานำเสนอ Product ที่มันถูกแล้วก็คุณภาพดีนะคะ วันนี้นะคะก็เลยจะมานำเสนอสิ่งนี้เลยค่ะ คอนซีลเลอร์คุณภาพเมฟเมฟราคามดมด CATRICE Camouflage Cream พวกนี้นี่เองจ้า สำหรับแบรนด์ CATRICE นะคะ ก็เข้ามาในบ้านเราได้สักปี สอง ปีแล้วเนอะก็คือเป็นแบรนด์ drugstore จากที่เยอรมันค่ะ ก็คุณภาพดีนะคะ ราคาสบายกระเป๋า แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาดังๆก็จะเป็นแบบอายแชโดว์สีสันสวยงามสดใสบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าที่คนพูดถึงกันเยอะค่ะ อันนี้เราก็ได้มาจากในเว็บบอร์ดเหมือนกัน ก็คือเจ้าคอนซีลเลอร์ค่ะ ดูเผินๆ อันนี้คือใส่คอนแทคเลนส์อยู่ ถ้าไม่ได้ใส่จะบอกว่าคิดว่าเป็นแม็ก เพราะว่าใกล้เคียงกันมากนะคะ ก็คือเป็นคอนซีลเลอร์เนื้อครีมนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเขาก็บอกว่า full coverage มากๆนะคะ ซึ่งจะให้จีบันของเรามาปัดปาดถูๆไถๆให้ดูธรรมดาก็จะไม่ใช่ unpack นะคะ เราก็เลยจะลองให้ดูบนสาวๆที่มีสภาพผิวหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะไม่ค่อยจะเป็นใต้ตาคล้ำหรือว่ามีสิวมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวลองดูว่าบททดสอบของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างจ้ะ
Baby, I don't know just why I love you so. Maybe it's just the way that God made me this day. Honey, I hear you and I feel for you. It won't be too long till we're back as one again.
เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆสำหรับบททดสอบของเรานะคะสำหรับน้องเอิร์ธเอิร์ธนะคะก็จะเป็นใต้ตาคล้ำน้องก็เป็นคนที่ผิวเอ่อสองสีถึงคล้ำด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ก็อาจจะขาวกว่ากว่าไปหน่อยนึงนะคะก็ถ้าดูจากภาพก็คงจะเห็นว่ามันอาจจะแบบไม่ค่อยกลืนเท่าไหร่แต่พอให้เวลาทิ้งไว้สักหน่อยเนี่ยมันก็กลืนกับผิวมากขึ้นแต่โอเคมันก็นะเขามีอยู่สามสีเท่านั้นมันก็อาจจะยังลอยไปอยู่นิดนึงนะคะส่วนเรื่องการใช้กับนิ้วแล้วก็ฟองน้ำเนี่ยก็คือใช้ได้เหมือนกันเลยนะคะก็แล้วแต่คนจะถนัดนะคะส่วนน้องกิฟที่นางก็มีสิวอยู่บ้างปะปายนะคะอันนี้ก็คงจะเห็นว่าก็ปิดได้กริบอยู่พอควรนะคะแต่ว่าบนหน้าผากซึ่งผิวจะคล้ำกว่าช่วงหน้าช่วง คางเนี่ยก็อาจจะแบบลอยๆอยู่นิดนึงนะคะแต่ว่าช่วงตรงหน้าเนี่ยก็เรียบเนียนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ ส่วนตัวเองเนี่ยก็คือใช้แทนเรียกว่าใช้แทนรองพื้นเลยทีเดียวนะคะก็คือลงในส่วนที่แบบอาจจะมีเป็นรอยสิวบ้างเอ่อรอยคล้ำใต้ตาหรือว่าแบบตรงเอ่อฝ้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยสมรภูมิช่วงแก้มเนี่ยนะคะก็เห็นว่า ปิดได้ค่อนข้างดียกเว้นน้องตรงคางอันนี้นิดนึงนะคะที่เขาอาจจะยังแบบว่าปิดไม่ได้อยู่แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะที่ที่ปิดได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็สำหรับผิวขาวอย่างไอก็ก็ใช้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองรวมกันได้พอดีนะคะเราก็เห็นถึงบทการทดสอบไปแล้วนะคะก็ขอมาสรุปไปเลยแล้วกันนะคะสำหรับเรื่องสีเนี่ยก็เป็นข้อหนึ่งที่เป็นปัจจัยหลักมากเลยเนอะว่าสีเขาน้อยเกินไปนะคะก็คือสีขาวเนี่ยอ่อนมากคือเรายังรู้สึกว่าเรายังใช้แทบไม่ได้เลยคือยังต้องผสมเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองผิวคนไทยจริงๆที่เป็นสองสีก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าเนอะก็ข้อนี้ก็ขอตินะคะว่าไม่พอค่ะสีส่วนเรื่องการใช้งานนะคะก็คือก็โอเคแหละคอนซีลเลอร์เนื้อครีมเนอะมันก็มาเป็นกระปุกแบบนี้อยู่แล้วแต่ก็บางทีเราก็ต้องการกระจกเล็กๆบ้างอะไรบ้างเนอะจะได้แบบเออเห็นแล้วใช้งานได้เลยนะคะส่วนเรื่องการเกลี่ยอะไรเงี้ยก็คือเนื้อเขาที่เห็นเป็นครีมแห้งๆเนี่ยแต่ว่าพอเราเกลี่ยหรือมา warm บนหลังมือก่อนนะมันก็ทำให้แบบเนื้อชุ่มชื้นแล้วก็ใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะก็เรื่องการปกปิดก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าประมาณ เก ก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะปิดได้เกือบหมดนะคะ ความชุ่มชื้นก็คืออย่างที่บอกว่าพอเราเอามา warm แล้วปุ๊บเนี่ยมันก็ชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็ทำให้แบบว่าทาลงไปแล้วมันไม่ไม่เป็นคราบหรือว่าแบบ blend ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือการติดทนนะคะ หรือว่ากันน้ำกันเหงื่ออะไรเงี้ยก็คือ เมื่อกี้ก็ลองทาไปเสร็จปุ๊บก็ฉีดฉีดน้ำดูอะไรเงี้ยนางก็ไม่ได้มีไหลหรือว่าเป็นคราบอะไรออกมานะคะ ก็คิดว่าติดทนใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ส่วนเรื่องราคาค่ะ ก็อย่างที่บอกว่า แบรนด์นี้เขาราคาเป็นมิตรมากอยู่แล้วนะก็คือกระปุกละทายซิ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ปริมาณก็ใช้ได้นานมากอยู่ทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าราคาดีงามค่ะบวกกับ การใช้งานต่างๆนะคะ แล้วก็ผลของนางที่ได้นะคะ ก็ขอให้ดาวไปเลยดีกว่านะคะ วันนี้ให้ไปเลยสี่ดาวค่ะ นั่นก็คือ unpack แกะลองในวันนี้นะคะ ก็สำหรับสาวๆที่สนใจเจ้าตัว CATRICE Camouflage Cream นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ jeban.com นะคะ เข้าไปตรง User Review แล้วก็ดูเจ้าตัวนี้นะคะ ก็มีคนรีวิวไว้อยู่พอประมาณเลยทีเดียวนะคะ เทปต่อๆไปนะคะ ก็อย่างที่บอกย้ำกันนิดนึงว่าก็ต้นเดือนนะคะ ก็จะเป็นของแพงเลอค่าอะไรอย่างเงี้ย ส่วนช่วงกลางเดือนนะคะ คนที่เพิ่งมาม่าก็มาดูเรานะคะ เราก็จะพยายามนำเสนอสิ่งที่ ถูกและดีนะคะ ก็ unpack แกะลองเรานะคะ ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก นะคะ กลับมาพบกับเราได้นะคะ ที่ YouTube จีบัน Official นะคะ รับรองว่าเด็ดทุกตอนไม่เชื่อถามตุ๊กแกได้เพราะว่าตุ๊กแกรัก แป้งไม่ค่ะคอนซีลเลอร์มากค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
And you can't control it, so own it and feel good. Searching the glory. Now tell me a story. I don't want to hear that you no longer feel good.